มันถูกโปรแกรมมาโดยพันธุกรรมโดยทางสปีชีส์ของเราอยู่แล้วว่า แม่ตั้งท้องก็ผูกพันกับลูก ลูกคลอดออกมาก็ไปก็น่ารักนะใครไปอยู่ใกล้ชิดก็เหมือนกับอยากเลี้ยงดูนะคะเพราะฉะนั้นพวกนี้เป็นปัจจัยที่ติดตัวมาอยู่แล้วของเรานะคะแต่ว่า เราเองเนี่ยแหละที่ สร้างสิ่งแวดล้อมที่มันอาจจะกลายเป็นจุดที่ ทำให้เกิดความแยกจากหรือไม่ทำให้เด็กไม่ได้รับการตอบสนอง เช่น ต้องไปทำงาน ใช่ไหมคะพ่อแม่ก็ไม่สามารถเลี้ยงเด็กได้ทั้งที่เด็กก็ยังเป็นไงคะต้องมีคนให้นมต้องมีคนเปลี่ยนผ้าอ้อมนะคะนะแต่ว่าแม่ไม่สามารถดูแลได้แล้วต้องมีคนอื่นมาช่วยนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าเรามีครอบครัวขยายใช่ไหมคะมีคุณย่าคุณยายนะเข้ามาช่วยดูแลหรือมีพี่เลี้ยงอ้าวก็อาจจะเหมือนกับเป็นมือรองเข้ามาช่วยตอนช่วงแม่ไม่อยู่นะคะ แต่ก็หวังว่าแม่จะมาดูแลต่อหลังกลับจากทำงาน นะคะแต่ตอนนี้สิ่งที่เราเจอก็คือเขาฝากเลี้ยงเลย นะคะ ฝากเลี้ยงบางคนฝากเลี้ยงไปเป็นอาทิตย์ บางคนฝากเลี้ยงไปเป็นเดือนถ้าเด็กไม่มีใครมาอยู่ใกล้ๆไม่มีคนคุยไม่มีอ้อแอนะไม่มีอย่างนี้เป็นเดือนนะคะสมองจะเหลืออะไร นะอ่าอันนี้ <laughs> คือสิ่งที่เราต้องฉุกใจกันนะมันเพราะว่าเด็กบอกเราไม่ได้เลยในช่วงเวลาเหล่านี้นะคะแต่นี่คือองค์ความรู้ซึ่งมันมีการศึกษามาอยู่แล้วนะคะว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพจิตของเด็กนะคะว่าการที่ ปฏิสัมพันธ์ระหว่างเด็กกับผู้ดูแลในช่วงสองปีแรกของชีวิตนะซึ่งมันเป็นเหมือนกับพีคเลยนะเป็นช่วงพีคของการสร้างความรู้สึกผูกพันเนี่ยนะคะซึ่งเป็นช่วงที่เด็กจะต้องอยู่กับผู้ดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะและผู้ดูแลก็ตอบสนองเด็กเนื่องจากว่าเด็กยังจัดการตัวเองทั้งหมดแทบจะไม่ได้นะคะและต้องพึ่งพาผู้ดูแลทั้งในเรื่องการดูแลอารมณ์ทั้งในเรื่องการดูแลทางร่างกาย ทั้งหมดเนี่ยจะช่วยเป็นโครงสร้างในการพัฒนาเรื่องของอารมณ์ นะคะต่อไปในช่วงชีวิตของเด็กนะเป็นปัจจัยสำคัญเลยในการที่จะทำให้เด็กเอาไปใช้ในการเชื่อมโยงกับคนอื่นต่อเพราะว่ามันเป็นแม่แบบสำหรับทุกความสัมพันธ์ต่อไปในอนาคตของเด็กนะ อันนี้คือสิ่งที่เราอยากให้เกิดนะแค่ทำยังไงที่เขาจะตอบสนองพูดคุยกับเด็กดูแลกับเด็กด้วยความไวและใส่ใจให้สิ่งกระตุ้นใหม่ๆด้วยท่าทีปลอดภัยคาดเดาได้ทำซ้ำๆค่อยเป็นค่อยไปและเหมาะสมกับพัฒนาการตามวัยของทารก ซึ่งอันนี้สำคัญมากเลยว่าจะเห็นว่าผู้ดูแลต้องจดจ่อกับเด็ก ใช่ไหมคะในช่วงวัยทารกนะ ซึ่งบางทีเขาอาจจะต้องทำงานแหละแต่เขาจะต้องแบ่งความจดจ่ออันนี้มาให้กับเด็กด้วยนะ สิ่งที่เราห่วงเลยตอนช่วงนี้คือแม้ไม่ได้ทำงานก็จดจ่อกับมือถือแทนนะคะจนบางทีไม่ได้ตอบสนองกับเด็กนะอันนี้มันก็กลายเป็นการละเลยทอดทิ้งไปได้นะคะนะการทำเช่นนี้เนี่ยจริงๆส่งผลกับสมองที่อยู่ในศีรษะเล็กๆอันนี้ของเด็กละนะคะที่ทำให้เกิดการกระตุ้นการพัฒนาสมองและเป็นต้นทุนในความฉลาดด้วยนะคะนี่แหละค่ะเป็นต้นทุนในเรื่องความฉลาดด้วยต่อไปในอนาคตนะคะ การมีความผูกพันที่มั่นคงเนี่ยมันมีความ สำคัญยังไงทำไมเหรอเราถึงอยากให้มีความผูกพันที่มั่นคงนะเพราะว่าความมั่นคงเนี่ยมันเหมือนอย่างที่หมอพูดถึงว่ามันเป็นการแปลความเลยว่าโอ้คนรอบข้างฉันเป็นยังไงโลกใบนี้เป็นยังไงนะและตัวฉันเป็นยังไง เวลาที่เขารู้สึกได้ว่าโอ้คนรอบข้างโอเคโลกใบนี้มันโอเคเพียงพอมันปลอดภัยและฉันโอเค มันจะทำให้เกิดความมั่นใจ นะเกิดภาพด้านบวกต่อตัวเองเห็นไหมเป็นรากฐานของเซลล์นะเป็นรากฐานการพัฒนาของเซลล์ทำให้เกิดความรู้สึก มั่นใจกล้าเสี่ยงกล้าสำรวจเพราะฉะนั้นเด็กโตขึ้นก็จะกล้าที่จะเหมือนกับเผชิญออกไปในการเรียนรู้นะคะ แต่เราจะเจอบ่อยมากนะระยะหลังที่พ่อแม่กังวลกับเด็กมากเกินไปปกป้องเด็กมากเกินไป พยายามดูแลให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่เวลาไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะเครียดซึ่งมันยากนั้นเด็กจะรู้สึกกังวลไปด้วยและรู้สึกว่าโลกนี้ไม่ปลอดภัยเพราะพ่อแม่รู้สึกไม่ปลอดภัยนะพอเขารู้สึกไม่ปลอดภัยเขาจะ <coughs> ไม่มีความมั่นใจในการที่จะไปเรียนรู้หรือสร้าง ความสัมพันธ์หรือเกิดประสบการณ์ที่ในวัยเด็กควรจะได้รับรับรู้หรือเรียนรู้นะคะ ในวัยเด็กเนี่ยจริงๆเราจะต้องดูแลสิ่งแวดล้อมให้ปลอดภัยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะอนุญาตให้เด็กอยู่ในสิ่งแวดล้อมนั้นอย่างเป็นอิสระเพื่อเขาจะได้เป็นตัวของตัวเอง และพัฒนาความเป็นตัวของตัวเองที่เราเรียกว่า autonomy นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราปกป้องมากเกินไปเด็กก็จะไม่เกิดการพัฒนา autonomy นะคะไม่เกิดความรู้สึกที่มั่นใจที่จะกล้าที่จะเผชิญกับสิ่งต่างๆสิ่งนี้ก็จะเป็นปัญหากับเรื่องเซลล์ในระยะยาวนะคะ นะมันความมั่นคงทางในความผูกพันเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยนะ แต่สิ่งเหล่านี้ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ถ้าเกิดความสัมพันธ์นี้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะถ้ามันเกิดปัญหาเกี่ยวกับความสัมพันธ์มากในช่วงที่เด็กโตขึ้นก็อาจจะส่งผลกระทบต่อความผูกพันที่เคยมั่นคงอันนี้ได้และทั้งหมดนี้เป็น resilience นะเป็นปัจจัยของ resilience ที่จะทำให้เหมือนกับเป็นต้นทุน ทำให้เขาสามารถที่จะ มีตัวช่วยในการที่จะ ลดทอนผลกระทบของสิ่งที่จะมา เอ่อเจอกับเขาในอนาคต ความผูกพันที่ไม่มั่นคงเนี่ยก็ ก็พบว่ามันมีลักษณะสองแบบนะ ซึ่งพวกเราอาจจะรู้จักอยู่แล้วว่าเป็น anxious avoidance กับ anxious ambivalent attachment ใน ในกลุ่มที่เป็น insecure นะคะ ในแบบที่เป็น anxious avoidance เนี่ยมาจากการที่พ่อแม่เนี่ย ค่อนข้างจะปฏิเสธเด็ก หรืออาจจะเข้ามาควบคุมขัดขวาง ทำให้เหมือนกับไม่บรรยากาศของความสัมพันธ์เนี่ยมันแบบไม่ ไม่ราบรื่นทำอย่างนี้ซ้ำๆจนกระทั่งทำให้เด็กรู้สึกว่าเหมือนกับการมีพ่อแม่เข้ามาเนี่ยมันทำให้เกิดความทุกข์อะนะ เพราะฉะนั้นเด็กก็จะปฏิเสธพ่อแม่นะเหมือนกับว่าไม่ต้องการที่จะ แสดงความผูกพันเพื่อให้พ่อแม่เข้ามาใกล้นะคะ เพราะว่า เเด็กรู้สึกว่าการเข้ามาใกล้ของพ่อแม่เนี่ยก่อให้เกิดเป็นความทุกข์ แต่เขาเป็นเด็กนะ อย่างที่เราบอกนะเด็กเนี่ยจัดการตัวเองด้วยตัวเองทั้งหมดยังไม่ได้อะ เพราะฉะนั้นเด็กก็ต้องเก็บกดความทุกข์เอาไว้ แล้วก็ต้องเหมือนกับเป็นภาระในการจัดการความทุกข์นั้นด้วยตัวเอง ก็ก่อให้เกิดความเครียดต่อเด็ก นะ อันนี้ก็ส่งผลกระทบต่อเด็กนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งก็คือความผูกพันแบบ anxious ambivalent นะ ซึ่งเป็นความผูกพันแบบลังเล พวกนี้ก็คือพ่อแม่เนี่ยอาจจะไม่ค่อย sensitive นะ มีพ่อแม่ที่ไม่ค่อย sensitive ความรู้สึกของเด็ก เอาความต้องการของตัวเองเป็นใหญ่ นะ เพราะฉะนั้นก็คือตอบสนองเด็กแบบที่เด็กเชื่อถือไม่ได้ บางครั้งก็ตอบสนอง บางครั้งก็ไม่ตอบสนอง ทำให้เด็กสับสนนะคะ ไม่เสมอต้นเสมอปลาย เพราะฉะนั้นเด็กเนี่ยก็ต้องเหมือนสุ่มเอาอะเรียนรู้เอาว่าเอ๊ะครั้งไหนจะได้ครั้งไหนจะไม่ได้ เพราะฉะนั้นบางครั้งเด็กก็จะ มีวิธีในการที่จะพยายามที่จะควบคุมสถานการณ์โดยที่แสดงการ ความต้องการแบบแรงๆเยอะๆนะ เช่นอาละวาดนะคะ ตะโกนโวยวายอะไรต่างๆ หรือเข้าไปจัดการกับแม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวเอง ต้องการนะ นั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราเห็นลักษณะแบบนี้เราก็จะรู้เลยว่าลักษณะการดูแลของเขาเนี่ยน่าจะมีปัญหากับเด็กนะคะ มันแล้วมันน่าจะเป็นอยู่มาเป็นเวลานาน ทำให้เด็กเกิดการเรียนรู้และพัฒนาความผูกพันในรูปแบบนี้แสดงออกมาเป็นพฤติกรรมที่เป็นปัญหา เห็นไหมคะ นี่เราพูดถึงสิ่งที่เราจะเห็นเด็กเป็นพฤติกรรมนะคะ หรือเห็นเด็กเป็นปัญหาอารมณ์เห็นไหม เด็กกลุ่มที่เป็น กลุ่มที่มีลักษณะ anxious avoidance มีความผูกพันที่ไม่มั่นคงในลักษณะที่เครียดง่าย นะ เก็บกด นะคะ ไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึก เป็นเด็กที่อาจจะมีปัญหาความรู้สึก มาหาเราด้วยปัญหาความรู้สึก แต่จริงๆแล้วปัญหารากฐานของเขาคือปัญหา attachment นะ ส่วนเด็กที่มาด้วยปัญหาพฤติกรรม อาละวาดโวยวายก้าวร้าวทำร้ายแม่อะไรอย่างเงี้ยนะ จริงๆแล้วอาจจะเป็นปัญหาความสัมพันธ์ เป็นปัญหาความผูกพันเช่นกันนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เข้าใจ ถ้าเราไม่มองกาชาด <coughs> แบบเมื่อกี้ที่หมอให้ดูนะว่ามันมีความเชื่อมโยงกัน เราก็จะรักษาพฤติกรรม ให้ยาควบคุมสมาธิอยู่ให้นิ่ง เบลมเด็กว่าเด็กเป็นปัญหา จริงๆอาจจะไม่ใช่นะคะนะการเข้าใจเหล่านี้เป็นเรื่องที่จะทำให้เราแก้ปัญหาที่แท้จริงถ้าเราจะทำงานบำบัดนะ ความผูกพันอีกแบบหนึ่งที่เป็นความผูกพันที่ไม่มั่นคงคือความผูกพันที่มันเกิดจากการที่ มีการทำร้ายหรือถูกละเลยทอดทิ้งนะ อันนี้จะเกิดเป็นการความผูกพันแบบสับสนก็คือพ่อแม่มีท่าทีน่ากลัว นะก็คือทำร้ายหรือไร้อารมณ์ไม่ปกปกป้องลูกนะเพราะฉะนั้น การที่พ่อแม่เป็นอย่างนี้เนี่ย เด็กซึ่งยังต้องการการดูแลนะไม่มีคนดูแลนี่ก็จะไม่มีชีวิตอยู่ได้อะนะแต่ว่าพ่อแม่ก็น่ากลัวเกินกว่าจะเข้าหา แต่ถ้าไม่เข้าหาก็ตายเหมือนกันเด็กก็สับสนนะว่าจะเอายังไง ทั้งต้องการความผูกพันและขณะเดียวกันก็กลัวนะคะเพราะฉะนั้นลักษณะของการการความผูกพันกับพ่อแม่นี่มันก็จะออกมาเป็นแบบไม่ไม่แน่ไม่นอนสับสนนะมัน เหมือนไม่เอาแน่เอานอนไม่ได้นะซึ่งมีผลต่อความคับข้องใจของเด็กนะคะรวมทั้งมีผลต่อพฤติกรรมของเด็กด้วยเพราะบางทีเด็กก็จะออกมาวุ่นวายใจสับสนไม่รู้จะเอายังไงรู้สึกทั้งกลัวกังวลท่วมท้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะพฤติกรรมที่อาจจะเกิดขึ้นหรืออารมณ์ที่เกิดขึ้นได้นะทั้งหมดนี้ก็จะก่อให้เกิดความเสี่ยงเห็นไหมคะ ความผูกพันที่ไม่มั่นคงเนี่ยยังไม่ได้ถึงขนาดเป็นโรคของ attachment disorder นะคะแต่มันเป็นความเสี่ยงที่จะก่อให้เกิด ความผูกพันที่ผิดปกติได้ นะคะในรูปแบบที่อาจจะเป็นทั้งความผูกพันที่ เข้าหามากเกินไปจนไม่มีขอบเขตเข้าหาคนอื่นมากเกินไปกับคนรู้จักไม่รู้จักนะคะไม่มีการแยกแยะ หรืออาจจะเป็นแบบแยกตัว นะปฏิเสธผู้คนจนมากเกินไปเช่นกันและไม่เอาใครเลยนะอันนี้ถึงจะเป็นลักษณะของความผิดปกตินะคะ ความผูกพันที่ไม่มั่นคงเนี่ยเราก็จะพบว่าถ้าเด็กที่ถูกทำร้ายเนี่ยก็จะพบเลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยจะเป็นกลุ่มที่มีความผูกพันที่ไม่มั่นคง นะคะเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเป็นกลุ่มเด็กที่มีความเสี่ยงเยอะเลยนะคะ ผู้ดูแลหลักเหล่านี้ก็มักจะเป็นผู้ดูแลที่อย่างที่หมอบอกแล้วนะคะบางครั้งเขามีปัญหาของตัวเองนะอาจจะหมกมุ่นอยู่กับตัวเองแล้วก็วุ่นวายอยู่กับภาระหน้าที่ทั้งเรื่องของการปัญหาสังคมเศรษฐกิจปัญหาเรื่องสุขภาพกายสุขภาพจิตของตัวเองนะคะแล้วก็อาจจะทำให้มีความท่วมท้นทางอารมณ์ง่ายนะคะมีความห่างเหินไม่มีความพร้อมในการเป็นผู้ดูแลเด็กอาจจะมีความคาดเดาไม่ได้ทำโทษรุนแรงเพราะตัวเองก็ท่วมท้นอยู่แล้วเรื่องอารมณ์นะคะแล้วก็ไม่มีความสุขในการตอบสนองและการดูแลเด็กเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะทำให้เด็กไม่ได้เรียนรู้วิธีการในการที่จะมีความมั่นคงทางอารมณ์หรือได้รับการตอบสนองอารมณ์มีความเซนซิทีฟทางอารมณ์จากผู้ดูแลนะคะนะอันนี้ก็ บางคนก็ใช้สารเสพติดอีกนะคะนะก็ส่งผลมากขึ้นต่อการที่ส่งทำให้เด็กนอกจากจะไม่ได้รับการดูแลไม่ได้รับการตอบสนองแล้วบางครั้งกลายเป็นการใช้ความรุนแรงในครอบครัวด้วยที่กลายเป็นการเติมบาดแผลให้กับเด็กมาก มากไปกว่า แล้วสิ่งเหล่านี้จะส่งผลกระทบกับเด็กยังไง นะ จริงๆนะเราไม่รู้หรอกนะ ว่าก่อนที่เราจะคิดได้หรือบางทีก่อนที่เราจะพูดได้ เราให้ความหมายต่อตัวเราคนอื่นและโลกใบนี้เอาไว้แล้วผ่านประสบการณ์ นะคะมันไม่ผ่านคำพูด มันไม่ผ่านสิ่งที่ร้อยเรียงออกเป็นภาษา ก่อนที่เราจะมีภาษา เรามีประสบการณ์เกี่ยวกับคนแวดล้อมและโลกใบนี้แล้ว นะคะ และทั้งหมดมันถูกเก็บไว้ในรูปแบบอื่นเช่นอารมณ์ ประสบการณ์ทางกายนะคะ ซึ่ง ถูกเก็บเอาไว้อย่าง เชื่อมโยงภายในของเรานะคะ และ สิ่งเหล่านี้ยิ่ง เกิดขึ้นในช่วงวัยเด็กเท่าไหร่ มันจะยิ่งมีโอกาสรู้ตัวได้น้อยเพียงมากเท่านั้นเพราะว่ามันจะเข้าไปอยู่ในการรับรู้ของเราในระดับไม่รู้ตัว นะคะหรือกึ่งรู้ตัว นะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเข้าไปอยู่ในความทรงจำของเราในรูปแบบที่ ไม่รู้ตัว แต่ถามว่ามันยังทำงานไหมมันทำงานนะคะ มันยังทำงานอยู่ในแง่ของความรู้สึกที่ ยังรู้สึกสะดุ้งยังรู้สึกระแวดระวังยังรู้สึกว่าร่างกายมันกระตุกขึ้นมามัน เอ่อ มันมีความรู้สึกว่ามันอึดอัดไม่สบายใจมันยังมีอยู่ นะคะ มันยังทำงานและส่งออกมาในการที่เราจะแสดงออกอยู่ แม้ว่าเราจะไม่สามารถอธิบายมันเป็นภาษาได้ว่ามันมาจากไหน